สวัสดีครับ วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ไขข้อข้องใจรถทุกคันของ CARSX นะครับ ก่อนส่งมอบทุกคันจะต้องอยู่บนห้อยแบบนี้ทำไมต้องมาอยู่บนห้อยรถมันไม่ดีหรอ ไม่ใช่ครับ รถทุกคันของ CARSX ต้องผ่านตรวจทุกซอกทุกมุมนะครับ แต่ตอนนี้ที่รถที่ขึ้นห้อยอยู่กล้องตามมา ตอนนี้รถคันนี้กำลังอยู่ในสถานะถูกตรวจสอบช่วงล่างอยู่นะครับ ว่าช่วงล่างเนี่ยมีจุดไหนที่บกพร่องบ้าง มีจุดไหนที่เสียบ้าง ช่วงล่างเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าดูทุกคันจะเป็นอะไหล่เดิมนะครับอะไหล่เดิมคือนี้เขาเรียกว่ารถ standard นะครับ แต่คันนี้เราก็จะมาเช็คตั้งแต่หน้ายันหลังเลยลูกหมาก กันโคลงปีกนก ยางหุ้มเพลา rack พวงมาลัยนะครับ ชุดซ่อม rack หรืออะไรต้องซ่อมต่างๆเนี่ยเราจะตรวจสอบทั้งหมด ทุกคันนะอ่ะผู้จัดการเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมเรียกผู้จัดการ แป๊บนึงพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยแป๊บเดียว คนนี้นะครับพี่เอฟเป็นผู้จัดการสาขาพระประแดงยอดขายเยอะที่สุดในบรรดา CARSX ทั้งเก้าสาขาขอถามหน่อยว่ารถทุกคันที่พี่ปล่อยอ่ะเนี่ยทำแบบนี้ไหม
ทุกคันครับ ต้องเอามาตรวจเช็คแบบนี้ทุกคัน
ทำไมต้องตรวจแบบนี้พี่
เพื่อความมั่นใจของลูกค้าครับ จะได้จะได้แล้วตัวเราเองก็จะได้รู้ด้วย
ครับ
ลูกค้าก็จะได้รู้ด้วยว่าเรามีการตรวจสอบจริง ๆ
อ่า
เราไม่ได้แบบแค่คำพูด เพราะเราตรวจสอบแบบนี้เสร็จเราก็ต้องถ่ายรูปให้ลูกค้าดู
โอ้อ๋อก็คือทุกคันก่อนพี่จะปล่อยรถเนี่ยต้องมามา
ใช่ recheck อีกหนึ่งรอบ
รี เขาเรียกว่า recheck
ครับ
โอเคก็คือ
เพื่อความมั่นใจ
โอเคอย่างเงี้ยคือเราเอามาทำก่อนพอทำเสร็จปุ๊บพี่ขายขายตอนขายเสร็จปุ๊บพี่ก็ต้องมา recheck ให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบถูกป่ะครับ
ถูกต้องครับ
โอเคนั้นขอบคุณพี่เอสพระประแดงมากครับขอให้เดือนนี้ยอดเฮงๆปังๆครับพี่ครับพี่ครับโอเค ผมสร้างอันนี้ไม่ได้เตรียมนะผมไม่ได้เตรียมพี่เขามาเลยนะเขาเดินผ่านพอดีแล้วผมคาดว่ารถคันนี้แหละเขาน่าจะเป็นที่ที่เขาจะต้องปล่อยหรือเปล่าโอเคลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าทุกคันเราผ่านการตรวจสภาพอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับไม่มีหลอกไม่มีจกตาอย่างแน่นอนใครที่สนใจรถยนต์มือสองนะครับฝาก CARSX เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆด้วย